สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ To the Kop นะครับรวบรวมข่าวสาร ของ The Kop สู่ชาวเรา The Kop นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับโอ้โหโกความตายแบบ แม่งโคตร miracle นะเอาจริงอ่ะอยากจะถามนะว่าวันนั้นมีใครแบบปิดตาบ้างแม่งสะบดบ้างแม่งไม่น่ารอดแล้วผมอ่ะเอาจริงผมเป็นคนหนึ่งที่คือดูเรื่องหงุดหงิดมากเลยนะเพราะว่า ช่วง10นาทีสุดท้ายเนี่ยเราแม่งมีโอกาสอยู่ 2-3 ทีที่แบบน่าจะได้อย่างจากเทรนต์ ที่ยิงซ้ายเบิร์ดข้ามไปจีนี่ มึงยิงออกมาได้ยังไงลูกนั้นที่ไอผมไม่มั่นใจว่าใครตบให้น่าจะซาร่านะตบกลับให้ แม่งยิงเบิร์ดออกเฉยเลยมันน่าจะมุดเข้าไปแล้วก็แบบหงุดหงิดมากจนแบบ นาทีที่93แล้วเนาะ ก็ยังเล่นกันหงุดหงิดอยู่ผมก็บ่นสะบัดว่าเอาแล้วสงสัยไม่ได้ไปแล้วว่ะอันนี้พูดจริงนะพูดว่าสงสัยไม่ได้ไปแล้วว่ะแล้วแบบเซ็งมากอารมณ์มันโคตรเซ็งแล้วภาพเว้ยมันตัดมาที่อลิซงวิ่งขึ้นมาได้ลูกเต็มอลิซงวิ่งขึ้นมาไอ้เราก็เฮ้ยพ่อหมีมาทำไมวะอันนี้ในความคิดแรกนะพ่อหมีมาทำไมวะแต่ในนี้คิดกลับไป ถ้ามันก็ไม่มีอะไรจะเสียนี่หว่าว่าไม่ชนะแบบนี้ก็คงไม่ได้ไปก็จบไปแค่นั้นพ่อหมีขึ้นมา แต่ที่มันสุดๆกว่านั้นคือ ไอ้เหี้ยแม่งพอพ่อหมีขึ้นมาถึงเขตโทษปั๊บเทรนมันเปิดปุ๊บ แล้วมันไม่มีใครประกบพ่อหมีเลยเนาะตอนถ้าใครเห็นถ้าใครได้ดูสดนะ คือไม่มีใครประกบพ่อหมีเลยแล้วพ่อหมีมันเทคโคตรสวยปุ๊บโหม่งแม่งโอ้โหควิดแบบ หายไปเสาสองเสียบสามเหลี่ยมอะ ไอเซตจอห์นสตันแม่งนั่งงงเฮ้ยยืนไม่ใช่นั่งเลยยืนงงฮึบ ไอเราก็เฮ้ย เราแบบเฮ้ย แล้วก็หัวเราะ แบบอลิซงเหรอวะแล้วแม่งก็น้ำตาไหลอ่ะผมร้องไห้นะวันนั้นอ่ะแต่ไม่ได้แบบร้องแบบฟูมฟายนะเหมือนน้ำตาคอเบ้าแล้วก็ไหลออกมาแบบเฮ้ยชนะ ดีใจมากแหกปากลั่นบ้านนะครับที่เมืองไทยนี่คือแบบมีรุ่นน้องกับเพื่อนๆหลายๆคนก็คือ แบบเฮแล้วก็แบบภรรยาตื่นมาด่านะครับว่าลูกตื่นบ้างอะไรบ้างก็คือผมมั่นใจว่า The Kop ที่ได้ดูสด ในวัน เมื่อวานที่ชนะเวสต์บรอมไปเนี่ยคือมั่นใจว่าแม่งโดนข้างบ้านด่าทุกวัน คือต้องมีสบถไอ้เหี้ยยัดแค่อะไรพวกเนี้ยนะฮะก็ว่ากันไป แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดได้ยากจริงนะที่ผู้รักษาประตูจะมาทำประตูได้นะโดยเฉพาะทีมเรา ซึ่งสถิตินะจะบอกว่าอลิซงเป็นผู้รักษาประตูของ Liverpool คนแรกนะครับที่ทำประตูได้ในลีกนะ คนแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเฮ้ย100 กว่าปีอะบ้าไปแล้วเพราะมีเรานี่แหละเฮ้ยตบมือ <laughs> แล้วแบบแล้วปีนี้คือแบบเอาไงอะอลิซงเขา ฟอร์มก็ไม่ค่อยจะดีนะคุณพ่อก็เสียคือแม่งมรสุมชีวิตอลิซงมากเลย มือหนึ่งก็เสียให้เอเดอร์ซอนไปที่ทีมชาตินะฮะ ก็หลายๆอย่างนะมันคือเขาหม่งได้ปุ๊บ เขาร้องไห้นะอลิซงร้องไห้นะแล้วกับทุกคนเขามาดีใจเป็นภาพที่แบบผมมันก็ร้องไห้น้ำตาคอเบ้าอยู่นะร้องไห้ คือร้องจริงๆร้องจริงเพราะว่าคือผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าถ้าเราไม่ได้3แต้มเนี่ยเราไม่ได้ไปแล้วอะนะตอนนี้เลยความหวังมันก็เลยมีขึ้นมาแบบ อีกครั้งอีกครั้งก็ยังอยู่ในกลุ่มผมยังพูดเสมอว่าตอนนี้เรายังกุมชะตาตัวเองอยู่ นะครับก็จากที่แบบ ถ้าเสมอเนี่ยคือแมตช์เลสเตอร์กับ เชลซีเนี่ยมันแทบจะไม่มีความหมายอะไรเลยครับเพราะเขาสามารถจะจับมือกันเสมอแล้วก็เข้าทั้งคู่ก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่ทีนี้กลายเป็นว่าเชลซีกับเลสเตอร์เนี่ยแม่งเหมือนแมตช์ชิง FA ครับ อีกรอบอ่ะเพื่อเอาตั๋วไป UCL อ่ะใครพลาดไม่ได้เลยนะครับ แล้ว Liverpool สิ่งที่ต้อง เขาเรียกว่าแช่งเชียร์แช่งนะมีอยู่ อย่างเดียวคือเชียร์ทีมเชียร์ทีมเจ้าของคนไทยครับเชียร์ให้เลสเตอร์มีแต้ม นะแค่นั้นเองเชียร์ให้เลสเตอร์มีแต้มอย่าไปเชียร์เชลซี คือขอโทษแฟนเชลซีด้วยนะแต่อย่าไปเชียร์เชลซีเพราะว่ามันมีผลเรื่องคะแนนนะคือถ้าเกิดเลสเตอร์ชนะเชลซีไปเลยเนี่ยนะ หรือเสมอเชลซีไปเลยแล้ว Liverpool สามารถชนะ2แมตช์สุดท้ายได้ Liverpool เข้าไปเลยแน่นอนนะเพราะว่าแต้มเราจะมากกว่าเชลซี1คะแนนอย่างน้อยเป็นอย่างน้อยนะแต่ถ้าเกิดเชลซีชนะ เลสเตอร์นะครับมันอาจจะต้องมาวัดกันแมตช์สุดท้ายถ้าเลสเตอร์ สามารถชนะสเปอร์แมตช์สุดท้ายและเรา Liverpool เองสามารถชนะทั้ง2แมตช์กับเบอร์ลี่กับคริสตัลพาเลซได้ ก็คือต้องมาวัดลูกได้เสียครับซึ่ง ตอนนี้ Liverpool เป็นรองทุกทีมแต่ว่าเป็นรองไม่เยอะ นะเป็นรองลูก2ลูกซึ่งถ้าเกิดชนะก็คือมันบวกเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแต่ อย่าให้มันต้องไปถึงตรงนั้นเลยก็เอาง่ายๆให้เลสเตอร์มีแต้มในวันอังคารนี้ก็ช่วยกันเชียร์แล้วกันนะครับส่วน เกมเวสต์บรอมเนี่ยสิ่งที่อยากจะพูดก็คือ กองหลังเรา ผมคิดว่าตอนก่อนตอนได้ยินชื่อลงสนามเนี่ยผมคิดว่า น่าอุ่นใจในความคิดผมนะเพราะว่า เวสต์บรอมเขาไม่ใช่บอลแบบ จ่ายตามช่องในความคิดผมนะแต่ว่าวันนี้หน้าเป้าเขาไม่ได้เอาไอ้ตัวไอเดียงกาหน้าเดียงอะไรไปยืน ค้ำว่ะเขาดันใช้ล็อบสันคานูเราก็ลืมไปว่ามันมีกองหน้าแบบอาศัยแบบลูก คุกคิกลูกแบบเบียด เชิงได้นะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาจ่ายตามช่องได้ไงพอเขาจ่ายตามช่องได้ปุ๊บไอ้ลีดกับ นัทฟิลิปเรามีปัญหาเรื่องความเร็วอยู่แล้วแล้วก็ยืนตำแหน่งก็ไม่ค่อยจะดีลูกแรกที่เสียนี่คือการยืนตำแหน่งเท่านั้นเลยยืนห่างมากไอ้นัทยืนห่างกับลีดเยอะแล้วลีดนี่หลงเหลี่ยมล็อบสันคานู เห็นเลยแล้วก็ล็อบโบมา cover ไม่ทัน นะครับก็เรียบร้อยไปล็อบสันคานูเขายิงดีจริงๆนะพ่อหมีเซฟไม่ได้อย่างนั้นลูกอย่างนั้นไงก็เซฟไม่ได้นะเป็นมุมดีแล้ว นะครับ เป็นมุมดีหัวดีเดอร์สันตอนซาร่าหลุดเยอะแยะเลยนะเป็นมุมดีแล้วแต่ว่าคือล็อบสันคานูเขายิงดีจริงๆก็ต้องยอมรับไปว่ากองหลังของเราชุดนี้ ยัง ระส่ำเหมือนเดิมแต่ก็มันก็ดีที่สุดตอนที่เราจะมีในชั่วโมงเนี่ยเนาะก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับลูกแรกก็เสียไปเพราะเสียลูกแรกเนี่ยในความคิดผมอะคือชิบหายแล้วเอาจริงนะเพราะว่า โดยปกติเจอเวสต์บรอมมันไม่ง่ายอยู่แล้ว แล้วโอกาสยิงจะจะหนึ่งๆเรายังไม่มีเลยนะ นัดถึงตอนนั้นนะครับ แล้วก็เผอิญเดชะบุญที่ซาร่ามันยิงเสมอให้ได้จากจังหวะที่ จะเรียกว่ามาเน่ ได้เครดิตไปเรื่องขยันนะ ไม่รู้ว่าตั้งใจจะ จับบอลหรือจะแตะไปยิงเองหรือยังไงก็ช่างแต่บอลมันไปเข้าทางซาร่านะครับมาเน่ไปวิ่งไปขยันนะไปฉกบอลมาได้แล้วบอลมันปลิ้นนะซาร่าไม่จับตวัดซ้ายเข้าไปเลย นะครับก็ 1-1 ไปซึ่งลูกนี้มีข้อถกเถียงกัน1ประเด็นก็คือ ลูก ก่อนจังหวะก่อนหน้าก็คือ ไอ้ฟาบินโญโดนไอ้ผู้ตัดสินอะไม้ดีนว่าถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะไม้ดีนเนี่ยมาบังทางเล่นซึ่งปกติเนี่ยตามกฎกติกามันควรจะเป็น drop ball หรืออะไรประมาณนี้ นะไม้ดีนเขาก็เป่าแต่ว่า Liverpool เราคือไอ้ฟาบินโญตั้งเป็นลูกฟรีคิกตั้งนิ่งแล้วล่ะก็เตะไป นะครับบิ๊กแซมบ่นชิบหายเลยว่าลูกนี้จริงๆแล้วมันต้อง drop ball ไม่ใช่หรอวะอะไรประมาณนี้ แต่ว่า as long as ที่ผู้ตัดสินเขาโอเคอ่ะแล้วเราไม่ได้ทำเราก็ไม่ได้คิดเรียกว่าผิดกฎมันก็ไม่ผิดนะเพราะว่า ก่อนจะได้ประตูมันก็มีจังหวะให้เล่นกันอยู่พอสมควรก่อนที่จะไอ้ซาร่าจะได้ยิงถูกไหมเวสต์บรอมมันก็ตั้งรับกันเรียบร้อยแล้วไม่ได้ว่าแบบ ไม่ได้ว่าแบบอยู่ดีๆ เราไปปุ๊บแล้วยิงปึ้งเข้าเลยนะครับ ลูกนี้ก็ เสมอ 1-1 ไปนะครับมีข้อเถียงนิดหนึ่งคือตรงนั้นตรงจุดหนึ่งแต่ในความคิดผมคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ติดใจอะไรหรอกนะแต่ว่าแซมอะไรก็มาพูดตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ บ๊อบบี้ที่พลาดที่เราจะได้ยิงนำ 2-1 จากลูกตอกส้นเดาๆของ มาเน่ไปแฉลบกองหลังเขา นะแล้วก็บ๊อบบี้เน้นผมว่าเขาเน้นเกินไปแค่นั้นเองลูกนั้นก็เลยจากที่มันควรจะต้อง มีเป้าหมายให้เล็งเยอะแยะกลายเป็นชนเสาสนั่นเลยดันออกมาผมก็โอ้ บ๊อบบี้เอ้ยแบบโล่งอย่างนั้นแล้วน่าจะยิงให้มันเข้าไปเลยเพราะว่าโอกาสไม่เยอะเจเวสบอมนี่มันไอ้แซมบิ๊กแซมนี่มันของแสลง Liverpool จริงๆคุมทีมไหนก็ช่างนะไม่ได้ว่าแบบ จำเป็นต้องเป็นเวสบอมเลยนะคือบิ๊กแซมเนี่ยคุมทีมไหนก็ช่าง Liverpool เล่นด้วยยากเสมอ ยุคเจอราร์ดเนี่ยตอนเขาคุมโบตันเนี่ย Liverpool แม่งแทบไม่ชนะเลยนะโบตันแม่งถึงแพ้ด้วยแล้วแม่งเล่นหนักมากเล่นหนักเล่นเขี้ยวอย่างเงี้ย คือบิ๊กแซมมันมีเหมือนมีคู่มือปราบ Liverpool อ่ะ แต่วันนี้ก็คือโชคดีที่เราสามารถเอาตัวรอดมาได้ต้องขอบคุณพ่อหมีอีกครั้งนะครับแล้วก็ ลูกปัญหาอีกลูกหนึ่งก็คือลูกVAR ของที่เวสต์บรอมเขายิงเข้าใช่ป่ะแต่ว่า ถ้าดูกันจริงๆอ่ะลูกนั้นก็คือไอ้ชื่อฟิลิปเหมือนกันของฝั่งเวสต์บรอมเนี่ยมันไป เขาเรียกว่าไปขวาง ทัศนวิสัยของอาริซงก็คือถ้ามองจาก VAR จากมุมหลังประตูจะเห็นชัดเจนมากว่าแม่งบังมิดเลยอาริซงไม่เห็นลูกบอลตรงนู้นนะครับบังทัศนียภาพผู้รักษาประตูมันผิดกฎไง ก็เลย Liverpool ก็รอดไปซึ่งบิ๊กแซมก็เขาก็บ่นมาอีกว่าจริงๆลูกนั้นอาริซงมันไม่ทันละก็มันก็ไม่ทันจริงเอาก็ไม่เถียงแต่ว่าตามกติกาคือห้ามยืนบังวิสัยทัศน์ประตูแค่นั้นก็คือผิดกฎตั้งแต่ คุณมายืนขวางเราแล้วแค่นั้นเองฮะก็เคลียร์ ไปนะครับลูกนี้สำหรับกองแช่งทั้งหลายนะ sorry นะฮะ VAR นานๆจะเข้าข้างเราสักทีนะ Liverpool นะครับแล้วก็ส่วนลูกอาริซงต้องบอกว่าแม่ง unbelievable เจมส์เพียร์สใช้คำว่า ridiculous เลยนะครับ ridiculous แปลว่าแม่งโอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบน่าเกลียดมากอ่ะน่าขยะแขยงมากประมาณว่าแบบแม่งมันเหมือนกับแบบ unbelievable เลยแบบแต่สำหรับเวสต์บอมในอีกมุมนึงก็คือโอ้โหแม่งลูกนี้แม่งได้น่าเกลียดจริงๆก็คือ ต้องให้ประตูมาทำประตูให้นะประมาณนั้นแล้วเอาตัวรอด กลับมาได้นะครับ ก็ commentator กับหลายๆเพจ รวมถึงคุณบอบูหรือ หลายๆคนนะเขาก็บอกว่าโอ้โหถ้า อาริซงมันหม่งเข้าให้สักขนาดเนี้ย มันไม่มีแบบเขาเรียกอะไรนะไม่มีทฤษฎีอะไรมาพิสูจน์ได้เนี่ยคือ Liverpool มึงต้องได้ไปแล้วอะคือถ้าอาริซงมันหม่งเข้าสักขนาดนี้คือประมาณนั้นเขาพูดแซวนะ ครับแต่เรายังเหลืองานอีก2เกมนะก็คือ แมตช์วันพุธใช่ไหมเจอเบอร์ลี่อันนี้ต้องชนะเบอร์ลี่ของแสลงนะครับเราเพิ่งแพ้เข้ามา 1-0 ถ้าจำกันไม่ผิดเนาะ แพ้คาบ้านเลยโดนลูกโทษเข้าไปแล้วก็ แมตช์สุดท้ายเจอบูลอยในแอนฟิลด์ ผมว่าแบบสุดท้ายไม่น่ามีปัญหาในความคิดนะครับ เพราะว่าพาเลทนี่ก็หลังๆมาก็ไม่ค่อยเคี่ยวเท่าไหร่อยู่แล้ว น่าจะเอาตัวรอดได้แต่แมตช์เบอร์ลี่เนี่ยยากเหมือนเดิมยากผมว่ากองหลังเบอร์ลี่เบนมีกับทอคอฟสกี้นี่มันเหนียวนะ มันอาจจะมีพลาดกันบ้างแต่ว่า2คนนี้โดยมาตรฐานแล้วเขาเป็นกองหลังที่ดี นะครับแล้วแม่งไอ้นิกโป๊ปอีกโป๊ปเนี่ยแม่งเหนียวชิบหายเจอ Liverpool มึงจะเซฟไปไหนคือเขาเหนียวอยู่แล้วเจอ Liverpool มึงเหนียวทวีคูณบ้าไปแล้ว นะแล้วอย่าลืมว่าเดียโก้โชต้าเราตอนนี้ปิดเทอมไปแล้วนะครับก็ นะก็เหลือแค่3คนให้ใช้นะมาเน่ซาร่าเฟอร์มิโนแค่นั้นไม่มีทางเลือกอื่นสำหรับแดนน่า นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าไม่น่าทำก็คือเปลี่ยนชากิลี่ลงมาทำไมชากิลี่มันมีประโยชน์กว่านี้แต่ว่าการลงมาตรงนั้นในวันนั้น มันไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยนอกจากลูกดูดบอลลงแล้วจ่ายซาร่าแล้วซาร่าชิ่งให้จีนี่ยิงออกนั่นแหละ ช็อตเดียวเท่านั้นที่ชากิลี่ทำได้ดีที่เหลือ มึงลงมาทำไมแล้วก็มีลูกหนึ่งถ้าจำมันไม่ผิดคือบังบอลอยู่ดีๆแล้วก็ เก๊กก็แก๊กแล้วก็โยนออกไปซะอย่างนั้นอะไรของมึงวะแล้วแบบผมงุนหงิดมากเพราะว่าครึ่งหลังเราเล่นกันไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ ก็ชากิลี่ก็น่าจะถึงเวลาที่ต้องไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เขาถ้าใครตามข่าวมาคงจะรู้ว่า เขาว่าเอเย่นหาสโมสรใหม่ ลงแล้วเนาะชากิลี่ก็น่าจะไปนะครับโอลิกี้นี่ก็คือคอป ตัดหางปล่อยวัดแล้วอะคือต้องการประตูยังไม่เอาลงเลยเดี๋ยวนี้ก็โอเค ว่ากันไปนะ เขาต้องมาดูกันว่า วันอังคาร อย่างที่บอกฮะเชียร์ เลสเตอร์ทีมคนไทยให้สุดใจให้เลสเตอร์มีแต้มกลับไปชนะได้ยิ่งดีแล้ว Liverpool จะค่อนข้างหนทาง top four ค่อนข้างจะสดใส เพราะว่าทุกอย่างอยู่ในมือเรา 100% แล้ว ถ้าเกิดเลสเตอร์มีแต้ม นะครับ ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับหลังเกมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะที่เราสามารถบุกไปชนะได้1-2 ยากชิบหายแต่ก็ได้มาต้องขอบคุณพ่อหมีอลิซงเบเกอร์ผมเป็นคนที่ชอบ พ่อหมีอยู่แล้วนะคือแม่งเท่แล้วก็ทำให้เราได้แชมป์เขามีเป็นคนที่มีส่วนมากๆนะครับตอนแชมป์แชมเปี้ยนลีกถ้าใครจำได้นะลูกเซฟของไอ้มิลิก ที่นาโปลีมันยิงถ้าลูกนั้นเป็นโกลคนอื่นผมว่าเข้าอลิซงแม่งปัดได้แล้วทำให้เราผ่านเข้ารอบ น็อกไอผ่านเข้ารอบ16ทีมแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้แชมป์ในปีนั้น นั่นก็คือหนึ่งในผลงานอลิซงแล้วก็ ปีที่ได้รองแชมป์ตามไอ้ซิตี้อยู่แต้มเดียวเลยอะไรนั่นอ่ะ ปีนั้นก็ เซฟลูกโทษ ของนั้นก็เกือบจะได้เป็นไฮไลท์แล้วแม่งก็ตามซิตี้แมนซิตี้เขาเคี่ยวจริงคอมพานี่ยิงเลสเตอร์วันนั้นได้ก็ฝันเราก็สลายไปละ นะครับจนมาถึงได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็เขาก็เป็นมีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมเรายกระดับขึ้นมาได้เยอะเขากับฟานไดค์นี่มีผลมากๆนะปีหน้าเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ว่าเราจะโหดขนาดไหนแต่ผมข่าวตอนนี้นะฮะสำหรับกองหลังนะคาบัก Liverpool น่าจะส่งคืนนะครับสำหรับกองหลังนะคาบักส่งคืน โกนาเต้น่าจะเซ็นนะครับคาบักส่งคืนโกนาเต้น่าจะเซ็น ถ้าเป็นไปตามที่ข่าวบอกตอนนี้นะอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นัทฟิลิปน่าจะได้อยู่ต่อนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆก็คือคอปน่าจะเก็บไว้เป็นตัว เลือกที่5ถ้าแนทยอมนะแต่ผมคิดว่าแนทยอมว่ะผมคิดว่าแนทยอมแต่ว่าประเด็นคือคอปจะเก็บไว้ไหม นั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า plan ตอน ตลาดฤดูหนาวนี่คือจะขายทิ้งแล้วนะ แต่ว่ามันไม่มีใครซื้อเกือบโดนปล่อยยืมแล้วด้วยเผอิญไอ้มาติบเจ็บก็เลยเก็บไปหมดเลย นะครับส่วนลีดวิลเลียมก็ต้องไปอยู่ในทีมเยาวชนต่อถ้าทุกคนฟิตกลับมานะครับแต่ว่าตอนนี้ข่าวอย่างที่บอกคาบักคืน ชาเก้นะครับแล้วก็โกนาเต้ ก็ น่าจะได้ซื้อกันน่าจะได้เปิดตัวกันเร็วๆนี้ นะครับก็โอเคฮะประมาณนี้ยินดีด้วยนะแต่เดอะคอปทุกท่านรวมถึงผมเองด้วยวันนั้นร้องไห้จริงๆนะ ร้องแบบหัวเราะแล้วหัวเราะทั้งน้ำตานะหัวเราะ <laughs> แบบดีใจแล้วแม่งก็น้ำตาไหลด้วย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อแมตช์ เบอร์ลี่ผมอาจจะมีคลิปในวันที่ เลสเตอร์กับเชลซีเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆคือมีคลิปหลังเกมเจอเบอร์ลี่แน่นอนเดี๋ยวเจอกันนะครับ มีประเด็นหนึ่งประเด็น มีคนถามมาว่า ถ้าเกิดเชลซีหลุด top 4นะครับแล้วเชลซีได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกเนี่ย ที่4จะได้ไปไหมที่4 1ใน4ถ้าคนไปตามในคลิปที่ผมไขข้อข้องใจ UCL นะ1ใน4อ่ะ ไม่มีใครแตะอยู่แล้วยกเว้นกรณีเดียวคือทีมที่มันได้แชมป์ยูโรปาลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันเป็นทีมจากอังกฤษแล้วไม่ติด top 4กรณีเดียวเท่านั้นที่ทีมที่4จะไม่ได้ไป นอกนั้น1ใน 4ได้ไปแน่นอน ส่วนเชลซีนะครับ เชลซีเขาจะได้ไปในฐานะแชมป์ถ้าเกิดเขาไม่ติด top 4แล้วเขาได้แชมป์แชมเปี้ยนลีก ก็คือได้ไป 5 ทีมนั่นแหละสรุปเข้าใจเนาะ อ่ะแล้วมีคนถ้าเกิด มีคนยกตัวอย่างว่าอ่ะสมมติทางเวสต์บรอมได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกเนี่ยเวสต์บรอมจะได้ไป UCL ไหมเวสต์บรอมก็ได้ไปครับ แม้เขาตกชั้นไปแล้ว แต่เขาเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกไงเขามีสิทธิ์ไปป้องกันแชมป์แค่นั้นเองหนึ่งทีม top 4ก็ได้ไปปกติบวกกับแชมป์ UCL ซึ่งถึงจะเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในเคสสมมุตินี้ แล้วก็ลงไปอยู่ในแชมเปี้ยนชิพไม่เกี่ยวครับเขามีสิทธิ์ที่จะไปป้องกันแชมป์เขา แค่นั้นเองนะก็ง่ายๆนะครับ ที่ 4 ตอนนี้คือปลอดภัยได้ไปแน่นอนแล้ว 100%เพราะว่าอาร์เซนอลเขาไม่ได้ เขาไม่มีโอกาสได้แชมป์ยูโรปาลีกแล้วนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ไขข้อข้องใจแล้วก็ มาคุยกันหลังเกมต่ออยากจะไลฟ์สักทีแต่ว่าแม่พอดีไอพอดูเสร็จปุ๊บผมต้องไปทำงานต่อนะครับ ก็ เอาเป็นว่าถ้าแมตช์ไหนมีโอกาสได้ไลฟ์เดี๋ยวจะมาลองไลฟ์ดูแล้วกัน เพราะว่าเพจผมก็คนดูคน1,700อยู่เหมือนกันนะ ก็โอเคครับเอิร์ธ To the Kop ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมหน้า อย่าลืมเชียร์เลสเตอร์นะพวกเรา สวัสดีครับ